เมื่อวันอาทิตย์ที่ 12 กันยายนที่ผ่านมาครับ วัดพระธรรมกายอิบาราขิประเทศญี่ปุ่น ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ โดยภาคเช้าคณะท่านเจ้าภาพผู้ใจบุญได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ เพื่อถวายภัตตาหารเหล่านี้นะครับ เป็นกำลังในการประพฤติปฏิบัติธรรม และบำเพ็ญสมณธรรมของคณะสงฆ์ ทั้งยังเป็นการสั่งสมบุญกุศลให้เกิดขึ้นแก่ตนเอง เพราะทานที่ทุกท่านได้สั่งสมนะครับ ก็จะเป็นบุญติดตามตัวไปข้ามภพข้ามชาติ นอกจากนี้ก็ยังเป็นการรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันงดงามของชาวพุทธอย่างเช่นการตักบาตรนะครับ ภาพที่คุณผู้ชมติดตามรับชม ก็ถือได้ว่าเป็นการรักษาวัฒนธรรมชาวพุทธอันงดงามด้วย จากนั้นนะครับเมื่อทุกท่านตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็พร้อมใจกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจ ซึ่งทุกๆท่านนะครับที่ได้มาร่วมกันใส่บาตรในครั้งนี้นะครับ ในการประกอบภัตตาหารต่างๆนะครับ ก็มีหลากหลายเมนูทีเดียวนะครับ ที่ตั้งใจจะน้อมถวายแด่พระคุณเจ้าผู้เป็นทักษิณาบุคคลอันประเสริฐด้วยก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ภาพต่อเนื่องเลยครับคุณผู้ชมก็เป็นการปฏิบัติธรรมนะครับด้วยการสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิเพื่อนำมาซึ่งกายสบายใจที่สบายครับ แล้วก็เกิดความบริสุทธิ์ผ่องใสให้เกิดขึ้นในดวงใจ นับว่าเป็นการใช้ช่วงเวลาวันหยุดสุดสัปดาห์ให้เกิดประโยชน์ด้วยการสั่งสมบุญให้เกิดขึ้นแก่ตนเอง แล้วก็ยังเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในต่างแดนด้วยนะครับ หลังจากนั่งสมาธิเสร็จเรียบร้อยครับทุกท่านก็ได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี แล้วก็เป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนที่ถูกต้องด้วยนะครับ นี่ก็เป็นภาพกิจกรรมงานบุญครับที่เกิดขึ้นของทางวัดพระธรรมกายอิบาราขิประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สาธุครับ